สวัสดีค่ะยังไงเพลงใหม่ดิ้งดิ้งแดงแดงดิ้งดิ้งดิ้งแดงแดงจริงหรอจริงค่ะเป็นคนถูกค่ะอพูดถึงเพลงนี้หน่อยเลยเลยคนเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วแพชชั่นของพีคเนี่ยในการที่เป็นแบบว่าคนที่รักในการร้องเพลงแม้ว่าคนอาจจะบอกว่าอุ้ยกล้าร้องหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ร้องเงี้ยเออเราบอกต่อแบบ แรงบันดาลใจของเราหน่อยสิว่าเฮ้ยทำไมแม้ว่าอาจจะมีคนบอกว่าอุ้ยทาไมพีกยังร้องเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังร้องต่อไปเลยลูกค่ะคือพีรู้สึกว่าถ้าเราทําในสิ่งที่เรารักนะคะเราทําไปเลยค่ะความพยายามไม่เคยทำ้ายใครจริงๆมีแต่ดีขึ้นดีขึ้นวันหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าดีขึ้นแล้วค่ะจริงดีมากถูกต้องนะพีกถูกไหมเราทําในสิ่งที่เรารักใช่แล้วเราถูกค่ะ กระพรอดิ้งดิ้งแดงดังดิ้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 งแดงดังกับเพลงนี้คุณพ่อบอกว่าจริงๆรแล้วเรื่องการร้องเพลงเห็นบอกว่าคุณพ่อเองก็บอกว่าไม่อยากให้น้องพีคลองเพลงหรอรือคือเท้าความไปเลยค่ะตอน1213เราเคยร้องในที่สาธารณะเราร้องไม่ดีเลยป้าปาก็แบบอย่าร้องเลยลูกอะไรเงี้ยแต่เราป็นดาาเราต้องทำได้ทุกอย่างนะพีคตอนนั้นยังไม่ได้เป็นเลยอะเด็กเด็กอยู่เลยแล้วแต่ป้าปาก็น่ารักค่ะก็พาไปเด็นร้องเพลงเลยนะคะใช่แต่ว่า ตอนนั้นคือมันยากมากสำหรับพีกค่ะแล้วเด็กๆเราไม่มีความพยายามเท่านี้ใช่ไหม<า>คะจ้ๆแล้วก็เลยได้ไปเป็นนักแสดงก่อนอใช่ค่ะแต่ว่าแต่ตอนนี้คุณพ่อเป็นไงฮะ โอ้หป,ป๊าป๊าภูมิใจมากค่ะป,ะปะ๊าป๊าภูมิใจมากแล้วทุกวันนี้ก็คือร้องเพลงนะคะส่งมาในไลน์ทุกวันเลยค่ะเหมือนเขาร้องคาเราเกะแล้วหนูก็ฟังทุกวันป๊าป๊ามีบทเพลงทุกวันเลยค่ะนี่ <c oughs> พีก็คือเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคน,นที่อาจจะไม่เคยกล้าที่จะร้องเพลงเพราะติดอยู่กับว่าเฮ้ยฉันร้องแบบเพี้ยนหรือเปล่าไม่เก่งเออฉันร้องเพี้ยนใช่ฉันเพี้ยนแต่ลองเล่แล้วพยายามเอแต่ว่าเฮ้ยมันก็เป็นความสุขมันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นความสุขทางใจเราด้วยใช่อูกาหม ร้องตามได้แน่นอนโ oh, อ้ฝังด้วยนะคะยินดีค่ะชื่อเพลงว่าอวยพรค่ะาจากพีค่ะขอบคุณค่ะ แรงชเป็นเสียงแบบฉลอง,ลองใช่แล้วมันจะคล้ายๆเหมือนกับเสียงระฆังเลไอยู่ด้วยป่ะใช่เสียงแบบว่าชนกันอะไรเงี้ยชอบฟิลที่เรา,าฉลองกันมันเป็นบรรยากาศที่มีความสุขและสนุก,น,กน่ารักดีเนาะเอางั้นฝากเพลงนี้หน่อยพร้อมกับเอเลยค่ะแ้ขอฝากเพลงอวยพรของพีด้วยนะคะ MV ที่ช่างพิษยาเลยนะคะก็อวยพรให้พีด้วยนะคะเอาขอให้เพลงนี้ปังๆเหมือนทุกๆเพลงเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณพิษยา ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะติ๊กตอกต้องมานะเพลงนี้นะดิ้งดิ้งแดงดังดิ้งดิ้งังด้าพมพนี่เพิ่งพอดีเลยคนถูกคนนี้เลยไปดิ้งดดงดังกันเลยเออนะอ่ฝากพี่ไว้ด้วยนะครับผู้ชมครับ